ค่ะ
จบฮะ
เตือนภัยอีกเรื่องหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตกันสักหน่อยนึงค่ะ
จบ
เจ้าหน้าที่ที่แอบอ้างแอบอ้างหรือเปล่า แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยแต่งเหมือนคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคะ เดินทางเข้าไปในวัดนะคะ ไปเรี่ยไรเงินพระ บอกว่าจะไปทำบุญโครงการ เจ็ดวันอันตรายค่ะผู้ชมคลิปนี้เป็นคลิปที่พระสงฆ์ท่านถ่ายเอาไว้ได้หลังจากที่ชายที่สวมเสื้อกั๊กสีดำเนี่ยเข้ามาในวัดนะคะทำทีบอกว่าจะมาเรียรายเงินกับทางพระขอบริจาคโครงการ
ครับ
เจ็ดวันอันตราย แล้วก็แสดงเอกสารรายการผ้าห่อศพอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆพร้อมกับราคาบอกให้ท่านเนี่ยเลือกรายการมาเลยเดี๋ยวจะจ่ายเงินแต่พระดูแล้วเนี่ยไม่น่าที่จะเชื่อถือก็เลยให้สิ่งของไปแทนเป็นคลิปนี้ค่ะก็ยกน้ำยกอะไรออกไปนะคะพระเนี่ยถ่ายคลิปไว้ได้ประมาณ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นเอง ก็ฝากเรื่องนี้นะคะ ทางด้านของพระเองบอกว่า มีการพูดทิ้งท้ายด้วย เดี๋ยวอากาศเย็นๆจะกลับมาใหม่ ไม่คงไม่ต้องมาแล้วมั้ง เดี๋ยวมาอีกรอบนึงเนี่ยคงจะต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบแล้วมั้งว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้ทางพระเองก็บอกว่าอาตมาเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าเขาเนี่ยเป็นตำรวจจริงไหมแต่ถ้าไม่ใช่ก็ตำรวจก็จะเป็นการสร้างความเสื่อมเสียนะคะ
ครับ
เพราะว่าเอาชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแอบอ้างบริจาค
อ๋อ
แต่เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปถามกับผู้กำกับสภ.กระทู้นะคะ ร้อยตำรวจโทอดิศร
แค่ตำรวจฮะ
อ่า
อ่าเป็นตำรวจไม่ใช่ท่านผู้กำกับครับ
ค่ะขออภัยก็บอกว่ายืนยันนะคะ คลิปนี้ที่เห็นไม่ใช่ตำรวจสภ.กระทู้แน่นอนนะคะแล้วก็ตำรวจได้เห็นคลิปเหตุการณ์นี้แล้ว
อืม
แต่เบื้องต้นเนี่ยพระสงฆ์ท่านก็ไม่ได้แจ้งความเอาผิดอะไร แต่ว่าในทางของราชการเนี่ยก็ต้องมีการสั่งเร่งรัดให้ติดตามบุคคลในคลิปนี้
ครับ
อืม
รูปคมตำรวจสภ.กระทู้นะฮะมาอ้างอย่างนี้แล้วไม่ใช่ตำรวจสังกัดสภ.กระทู้ด้วย
ค่ะ อ่า ค่ะ
เออ
ไม่ได้มาคนเดียวนะ มาอีกสองคนแต่งชุดลำลองเป็นผู้ชายกับผู้หญิง
อ่า อ่าแล้วนี่ฮะคือพระท่านไม่ได้ให้เงินแต่ให้ของเนี่ยให้ของอย่างอื่นไปก็ก็ยังหิ้วออกไปอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
ดูสิฮะ
ค่ะ
ตำรวจสภ.กระทู้ท่านโดนลูกคมแล้วนะฮะถ้าท่านไม่จัดการนี้ท่านจะโดนลูกคมต่อไป
เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวอากาศเย็นๆจะกลับมาใหม่ด้วย
นั่นสิแล้วเดี๋ยวอากาศก็กำลังจะเย็นลงไหมภาคใต้ฝนก็ช่วงนี้อาจจะลดน้อยลงไปด้วย
อืม ค่ะ อืม
ท่านผู้ชมครับปิดท้ายเบรกนี้นะฮะพาไปดูภาพล่าสุดเลยกับไฟไหม้เรือเฟอร์รี่ซึ่งเป็นเรือที่ส่งนักท่องเที่ยวนะจากท่าเรือองค์การสะพานปลาไปที่เกาะพีพี ไฟลุกไหม้แบบนี้เรือนี่มูลค่าห้าสิบล้านบาท
อืม
ไฟไหม้เสียหายบางส่วนเนี่ยมูลค่าประมาณสิบห้าล้านบาท
ค่ะ
หนึ่งโชคดีที่กัปตันเรือเด็กเรือทุกคนปลอดภัยไม่ได้อยู่บนเรือเพราะว่าจอดชาร์จไว้นะเหมือนมาจอดเทียบท่าไว้เฉยแต่คาดว่าจากอะไรอาจจะเพราะชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือหรือเปิดพัดลมค้างไว้บนเรือ
อืม
อ่ะแชร์
ท่าเรือเจียนวานิชครับโรงโรงยางเก่าครับโรงยางเก่าครับตอนนี้โอ้ตอนนี้ กำลังลุกไหม้ไม่ไม่แน่ใจเอาน่า ไฟไหม้เรือครับเป็นเรือลำใหญ่ด้วยครับ
มูลค่าความเสียหาย สิบห้า ล้านบาท คาดว่าชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือไว้ หรือเปิดพัดลมทิ้งไว้ ทิ้งภาพนี้ไว้นะครับ แล้วติดตามข่าวต่อในเบรกหน้าครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเซียงเจิ้นหรือเปล่านะครับเรือครับ โอ้เราน่าน่าจะเป็นเรือเซียงเจิ้นครับ โอ้
ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง AMARIN TV HD ช่อง สามสิบสี่ ที่นี่ที่เดียวครับ